สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saranya Thaemphudsa นะคะ ยิงไทยในสวีเดน นกหลายๆจ้า มีนกหลายชนิดเลย ท่านกุ๊กแซบลูเมส แล้วก็สวัสดีเนปอะไรนะคะ ตัวเมียนะ ไปแล้วนะ เมา โอ้ยโอ้ยนกหัวขวานก็มาค่ะ ว้าวว้าว ขึ้นไลฟ์ช้านิดหนึ่งนะคะ ขออภัยค่ะ ที่นี่รู้เร็วสวีเดน นกหัวขวานภาษาสวีเดนเรียก hackspett นะคะ ตัวนี้ตัวผู้ hackspett โฮ ฮอเนี่ย ยินดีต้อนรับหนึ่งท่านแรกนะคะ นกน้อยหลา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 ย นกน้อยหลายหลายจ้า นกหลายหลายจ้า นกหัวขวานก็มานะคะ นกท่านกุ๊กเซบลูเมส สวัสดีเนปะแหละตัว สวัสดีเนปะแหละนะคะ มาแล้วค่ะ นกหัวขวานภาษาสวีเดนเรียกฮักสเปตนะคะ ขอบคุณหนึ่งเลิฟหนึ่งไลค์นะคะ กำลังใจ มาแล้วมาแล้ว อากาศอยู่ที่หนึ่งองศานะคะ ที่สวีเดน ตอนนี้ก็สิบโมงเช้ากับสิบเอ็ดนาที ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ นกตัวที่ดื่มน้ำนะก็เอ็นชีตานะคะ นก นกที่เห็นนี่จะอยู่ อ่า สวัสดีค่ะ บอดี เบอร์ดี อ่า บูดี หรือเปล่านะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแตงโม อู้ วันนี้ก็ซื้อแตงโมมาเหมือนกันนะคะ <laughs> ชอบแตงโมเหมือนกันเลย ยังไม่ได้ผ่าเลยค่ะ ไม่รู้หวานหรือเปล่า ใจตรงกันเลย ขอบคุณขอบคุณค่ะ อ๋อ ส่งกีวีด้วย <laughs> เดี๋ยวหน้ายังไม่ได้ล้างเลยเนาะ นี่นะคะ แตงโม แตงโม เอาคืน ขอบคุณค่ะ <laughs> กีวีไม่ได้ซื้อนะคะ กีวีไม่ได้กินนานแล้ว ขอบพระคุณทั้งเก้าท่านเมื่อกี้ ขอบคุณสองเลิฟสองไลค์นะคะ นกน้อยหลายๆจ้า นกน้อยหลายๆ อยู่ใส่นออยู่ใส่นอ เบอร์ดี หรือว่าอะไรนะ เบอร์ เบอร์บอบอดี ขอบคุณผลไม้นะคะ ชอบผลไม้เหมือนกันค่ะ ว่าแล้วก็จะผ่าซะเลย ว่าแล้วก็จะผ่าสักหน่อยแตงโม ดูนกไป นกหลายๆนะวันนี้ อืม อืม ไม่แดง โอ้โห เสียดายมากๆเลยนะคะ แตงโมไม่แดง แดงหน่อยๆนะคะ ไม่แดงเยอะ <laughs> ชมนกไปกินแตงโมไปนะคะ นี่นะคะ โอ้ แตงโม ขอบคุณสิบเล็บสิบไลค์นะคะ อ่า เสียดายมากเลยนะคะ แตงโม ที่นี่รู้แล้วสวีเดนนะคะ อากาศอยู่ที่หนึ่งองศาค่ะ ลมก็แรง ขอบพระคุณที่แวะมาทักทายนะคะ คุณเบอร์ดี้ บอดี้ เบอร์ดี้ หรือเปล่า แล้วก็สอง love สองไลค์นะคะ อ๋อขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ครัวยายสาว Channel เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สาม love สามไลค์นะคะ ขอบพระคุณค่ะ อ่าสวัสดีค่ะ คนบ้านบ้าน Channel สวัสดียินดีต้อนรับค่ะ ทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณ ทั้งสามท่านนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกๆท่านที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจค่ะ เมื่อกี้นี้นกไล่หลายนะคะ มาจนอดขึ้นไลฟ์ไม่ได้เนาะ อ่าสวัสดีค่ะ ที่นี่รู้เร็วสวีเดนนะคะ สวีเดนเริ่มหนาวแล้ว สวัสดีครัวยายสาว Channel ด้วยค่ะ จากคุณ คนบ้านบ้าน Channel นะคะ ทักทายเป็นกำลังใจนะคะ ลมแรงมาฝนตกติดต่อกันมาหลายวันแล้วนะคะสรัญญาทำงานไม่ได้เนาะก็เลย ได้อยู่บ้านนะคะ ขึ้นไลฟ์ นกน้อย เห็นเราอยู่บ้านเขาก็มานะคะ วันแรกๆเงียบเหงา นกไม่ค่อยมี ตอนนี้ก็ เริ่มมากันแล้วนะคะ หลายตัวอยู่ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามทั้งเก่าและใหม่นะคะ ขอบพระคุณกำลังใจจาก สามท่านนะคะบูดี้ ครัวยายสาว Channel แล้วก็คนบ้านบ้าน Channel นะคะ สาม love สามไลค์มาด้วย ขอบพระคุณค่ะ ลมแรงนะคะข้างนอก ทักทายนะคะ วันนี้ก็วันพฤหัสที่ยี่สิบเจ็ดที่ยี่สิบหกนะคะ กันยา ตุลา สิงหากันยานะคะ กันยาเนาะ เวลาก็สิบโมงเช้ากับยี่สิบสามนาทีนะคะ เวลาสวีเดน อากาศก็หนึ่งองศาเองนะคะ เริ่มหนาวแล้ว นกน้อยก็ไล่หลายจ้า มาแล้วไปแล้ว อิ่มแล้วเดี๋ยวก็มาใหม่นะคะ ขอบพระคุณสามท่านนะคะ คุณบอดี้ คุณเบอร์ดี คุณครัวยายสาว Channel คุณคนบ้านบ้าน Channel ทั้งสามท่านนะคะ อ่านกตะขาบเริ่มมาแล้วค่ะ เดี๋ยว นกตะขาบเขากินเร็วมากเลยนะคะ นู่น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 เดี๋ยว เดี๋ยวก็บินลงมาจุ้งมองอยู่ไหนอ่ะ บินลงไหนแล้ว นั่นนะดื่มน้ำนะคะ มากินน้ำ มากินน้ำ นกตะขาบสวีเดนเรียก nötskrika ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ ตัวก็เกือบหนึ่งกิโลนั่นน่ะนะคะ สีสวยนะคะ โอ้ย มาอีกตัวหนึ่งแล้ว มาอีกตัวหนึ่งแล้ว คอยดูว่าจะลงตรงไหน ว้าว <laughs> เขาบินนะ สวยงามนะ แป๊บหนึ่งนะคะ อีกตัวหนึ่งกำลังจ้องจ้องมองมองอยู่ว่าจะจับตรงไหนดี โน่โอ้โอ้มาหากันด้วย <laughs> เพราะว่าอาหารที่มันหมดไปนะคะ นกตะขาบกิน เขากินเร็วมากตัวใหญ่ กินแตงโมด้วยกันนะคะ กินแตงโม คุณ เบอร์ดีส่งแตงโมมาให้ อืมอืม ยินดีต้อนรับสองท่านนะคะ นะ ชมนกน้อยด้วยกันนะคะ นกหลายๆตัวนี้ตัวตัวนี้นกใหม่นะคะนี่ น่าจะเป็น สวัสวีเอ่อฟลูกแนปอะไรนะคะ ตัวเมียนะ โอเคนะคะ ท่านใด ชอบชมนกก็แวะเข้ามาชมเป็นกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณทั้ง เอ่อสามท่านนะคะ ที่แวะมาเป็นกำลังใจ คุณเบอร์ดี คุณ ครัวยายสาว Channel คุณคนบ้านบ้าน Channel นะคะ เอ่อ ตัวนี้ก็เนิร์ดแว็กกันนะคะ เขาก็จะเก่งมากๆ มีนกหลายชนิดนะคะ เริ่มมา อยู่บ้านนะคะ เขาก็เลย รู้สึกว่ามีคนอยู่บ้านเนาะ ตัวนี้ท่านกุ๊กใส่นะคะ อ่าพอหอมปากหอมคอนะคะ พอเจริญหูเจริญตานะ แล้วสรัญญาขอลงไลฟ์แค่นี้นะคะ พบกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีมีความสุขค่ะ Tack så mycket för att ni tittar. Vi ses nästa gång. Hej då. Thank you everybody. See you next time.